หนังบ่มีขั้นผิดหวังอยู่แล้วครับ
มึงอยู่ไหมนะ ตกปัญญาอยู่ไหน
เริ่มต้นด้วยเอากะละมังปิดหน้านะแม่
ทุกคนถ่ายอยู่ปัญญา บ่ออกมาบ่สาย
โอ้ย ยอมอีหลี
ฮิ
บอกแล้วมึงจะ
ฮิ ฮิ
เขาเป็นหมูกับปัญญา แต่กับผมน่ะความสัมพันธ์ยังคลุมเครือคลุมเครือ
เจ้ายังมาเริ่มเขาอยู่บ่
ฟังฟังฟังกะละมังซักผ้าฟังเด้อหล่าผ้าแซ่กะละมังฟังฟังฟังกะละมังซักผ้าฟังเด้อหล่าผ้าแซ่กะละมัง
แม่วางกะละมังลง
เรื่องรักก็เหมือนอูมามิ
บางเขนนะ
มึงติสิเล่าให้สู่ฟัง ทั้งแสบทั้งนัวขบอข่าวคือไก่บอกว่าจินตะซังแล้วก็ไปกลายเป็นสีชมพู แล้วก็ไปกลายเป็นสีชมพูเพราะอะไรไม่รู้ รู้แต่ว่า คิดฮอดจ้า
ห้ามมาจีบปัญญาเลย ไปบอกกับปัญญาเลยว่าอย่ามาจีบเอื่อยโตไผโตมัน
ก็แม่นละเนาะก็แม่นละเนาะคนมีความรัก แม่นละเนาะก็แม่นละเนาะคนเฮามากัน แล้วจนหักแรงมาต้องกินน้ำแต่อิ่มท้องวัง คนเฮาฮักกันเฮ็ดจังไดเนาะเฮ็ดจังไดเนาะ
ขอเสียงกรี๊ดจาก ขอเสียงกรี๊ดจากบางเขนหน่อยแล้ว
โอ้โห กำแพงแสนกรี๊ดให้หน่อยเลย
ไปสักหน่อยสิ่งที่เคย enjoy ก็ลืมหน้าลืมหลัง
สกลนครกรี๊ดให้ด้วยแล้ว
ทั้งที่ standby ไว้อยู่ข้างๆ
ศรีราชาอยู่ไหน
เกินร้อยถ้าเกิดจะบอกว่ารักเกินร้อยเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยจะได้ยินได้ฟังอ่ะ โอ๊ยเครียดเครียดเครียด
มาดูนะพี่น้องครับ ใส่สโลงผิดด้านก็ใส่มาเต้นนะ
ระวังหัวผมด้วย
ฮัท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 
โอ้โอยค่ะ
เป็นกะละมังใหม่ทั้งหมดครับแม่
เขาแหงนะ
เรามารอดูผ้าซิ่นจะหลุดนะฮะกับสโลงนะฮะ ซะฮะฮะฮะ
ไปทางซ้าย
บ่มีเรื่องสิบอกเลยลูก เฮาว่าเฮา บ่ต้องเว้าปัญญา ข่อยเบิ่งตาเจ้าก็ฮู้แล้วว่าเจ้าสิเว้าหยังเก็บไว้ในใจซะเถาะเฮายังเป็นเด็กน้อยอยู่ฮอดเวลาแล้วเฮาจังเว้ากัน
โอ้ยถูกหวยแซ่กะละมังฟังฟังฟัง
เพลงประกอบละครเพลงประกอบภาพยนตร์นะฮะ เรนู
ฟังแล้วรถกระเทาคนคือสิเทาเนาะ
แม่เป็นเจ้าของเลยเนาะผ้ากันแล้วนะตอนนี้ครับ
โอ้โห
รีรักให้เผื่อใจไว้เจ็บเจ็บไปตาม step
โอ้โห
ใจ
มีเอฟเฟกต์ด้วยฮะโอ้โห โอ้โห
ความพลิ้วไหวของผืนผ้านะตอนนี้เนี่ยแม่
ไม่เคยไม่รู้ถ้าสวย
นั่งระวังด้วยนั่งระวังด้วย ระวังสโลงไม่ปิด
ระวังนะจ๊ะ
ระวังสโลงด้วย ระวังมันแป๊ก
คู่พระนางนะแม่จับอยู่หน้านะครับ